โมเดลปรับใหม่ล่าสุดฝนเน้นด้านรับลมมรสุม ตกลดลงช่วงนี้ก่อนเพิ่มขึ้นอีกชุด เก้าถึงสิบสาม มิถุนายนนี้พยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัยพยากรณ์อากาศทางเพจและ YouTube ฝนฟ้าพยากรณ์วุฒิพรรุ่งพิลาชัยทาง Facebook วันพุธที่สี่มิถุนายนในช่วงเย็น จากที่การดูโมเดลคร่าวๆนะครับโมเดลปรับใหม่ ลักษณะปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนในช่วงนี้ลดลงตลอดทั้งช่วงเลยนะครับ สี่มิถุนายนจนถึงแปดมิถุนายน แต่ก็อาจจะมีเข้ามาบ้างแต่ก็ยังคงมีปริมาณและการกระจายตัวของฝนยังน้อยอยู่นะครับในช่วงหลัง เจ็ดถึงแปด มิถุนายนส่วนจะเพิ่มมากขึ้นอย่างชัดเจนตั้งแต่ เก้า มิถุนายนจนถึง สิบสาม มิถุนายนหลังจากนั้น สิบสี่ มิถุนายนถึง สิบเจ็ด มิถุนายนลดลงอีกรอบนะครับเป็นช่วงปลายของการตก ลักษณะของการตกนะครับถ้าตกมากแล้วช่วงปลายๆฝนก็จะลดลงอีกนะครับแต่นะครับปริมาณและการกระจายตัวจากการอัปเดตโมเดลล่าสุดคือฝนน้อยกว่าเดิมนะครับ แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีตกนะครับบางพื้นที่ก็ยังคงมีฝนตกหนักตกแรงอยู่แต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลงบ้างอยู่นะครับมากพอสมควรอยู่จากที่โมเดลโชว์ก่อนหน้านี้ดังนั้นนะครับในช่วงนี้ที่ยังไม่มีฝนตกฟ้าคะนองลงมา สามถึงแปด มิถุนายนเป็นช่วงที่เหมาะสำหรับการซักผ้าตากผ้ารวมถึงเก็บเกี่ยวผลผลิตไม่ว่าจะเป็นการหว่านข้าวหรือการเก็บเกี่ยวมันสำปะหลังในช่วงนี้สำหรับใครที่จะระบายน้ำออกในช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่เหมาะสมนะคะเพราะฝนน้อยก่อนที่ฝนชุดใหม่จะมา เก้าถึงสิบสาม มิถุนายนถึงแม้ว่าปริมาณของการตกจะไม่มาก เท่ากับในช่วงที่ ยี่สิบสาม มิถุนายนจนถึง สามสิบ มิถุนายนแต่ก็ชะล่าใจไปไม่ได้นะคะเพราะก่อนหน้านี้ก็มีการตกเอาไว้แล้วดินอุ้มน้ำเอาไว้หมดแล้วนะครับดังนั้นถึงแม้ว่าฝนจะตกปริมาณและการกระจายตัวจะตกเยอะแต่ไม่เท่ารอบที่ผ่านมาบ้างแต่ในด้านของน้ำท่วมฉับพลันน้ำป่าไหลหลากก็จะมีให้เห็นอีกนะครับในรอบนี้ดังนั้นก็ติดตามในด้านของการอัปเดตโมเดลกันอย่างใกล้ชิดแต่โดยส่วนใหญ่แล้วนะครับในช่วงนี้เป็นช่วงที่ฝนลดลงจริงๆลักษณะของการกระจายตัวรวมถึงเมฆฝนที่พัดเข้ามาเมฆลอยอ้อมไปอ้อมมาเลยนะครับแต่ฝนไม่ตกตามปกติแล้วฝนจะตกประมาณวันละสองรอบนะครับบริเวณพื้นที่บ้านของแอดมินในช่วงที่มีฝนตกชุกตั้งแต่ ยี่สิบสาม มิถุนายนเป็นต้นมาจนถึง สามสิบ มิถุนายนนะครับหลังจากนั้นฝนลดลงชัดเจนเลยนะครับมีลมกระโชกแรงเข้ามาทั้งในตอนเช้าและในตอนเย็นนะครับ แต่ไม่มีฝน เป็นลมกระโชกแรงเฉยๆนะครับไม่มีฝนเพราะเป็นช่วงของในด้านของแนวร่องมรสุมเลื่อนขึ้นไปนะครับในขณะนี้เลื่อนขึ้นไปไหนเลื่อนขึ้นไปพาดผ่านบริเวณพื้นที่ประเทศลาวทางตอนบนรวมถึงพาดบริเวณพื้นที่ภาคเหนือตอนบนในบางจังหวัดนะครับ รวมถึงนะครับบริเวณพื้นที่ใกล้กับแนวร่องมรสุมที่พาดผ่านก็จะมีฝนฟ้าคะนองและมีฝนตกหนักบางพื้นที่และนะครับแนวใกล้กับแนวร่องมรสุมแล้วยังมีบริเวณพื้นที่แนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ด้านรับลมนะครับก็จะมีฝนตกหนักบางพื้นที่เช่นกัน แนวร่องมรสุมพาดผ่านฝนก็จะตกรวมถึงแนวรับมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ก็จะมีฝนบ้างในช่วงนี้ส่วนพื้นที่อื่นๆก็จะตกน้อยลงอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับเนื่องจากมีหย่อมความกดอากาศต่ำอยู่บริเวณพื้นที่ฝั่งบนเวียดนามทางตอนบนดังนั้นแนวร่องมรสุมแนวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่ใกล้กับปัจจัยก็จะทำให้มีฝนอยู่นะครับในช่วงนี้และจะมีฝนตกหนักอยู่นะครับในบางพื้นที่แต่ก็เป็นจุดนะครับไม่ได้ตกแบบครอบคลุมในทุกพื้นที่ดังนั้นจึงเรียกว่าเป็นช่วงของการลดลงของฝนในช่วงนี้นะครับเดี๋ยวมินจะพาไปเช็คพิกัดและปักหมุดพื้นที่ฝนกันก่อนนะครับ สิบแปดนาฬิกาสี่ มิถุนายน อุตรดิตถ์ สามจุดห้า มิลลิเมตร สวรรคโลก สี่จุดเจ็ด นครไทย หกจุดสาม สุโขทัย สี่ พิษณุโลก สามจุดสี่ กำแพงเพชร สามจุดห้า พิจิตร เก้าจุดหนึ่ง เพชรบูรณ์ สองจุดแปด บ้านคงวิไล หกจุดสาม หนองบัว สิบสาม หนองไผ่ สิบสองจุดหนึ่ง วิเชียรบุรี สิบจุดสาม นครสวรรค์ สี่ อุทัยธานี สองจุดห้า สระโบส สองจุดห้า หันคา สามจุดหก วงเวียนสระแก้ว สองจุดแปด พระนครศรีอยุธยา สองจุดสี่ กรุงเทพมหานคร หนึ่งจุดแปด ราชบุรี สี่จุดสาม ฉะเชิงเทรา สองจุดหนึ่ง ปราจีนบุรี สี่ สระแก้ว หนึ่ง นครราชสีมา หนึ่งจุดห้า บำเหน็จนรงค์ สองจุดสี่ บัวใหญ่ หนึ่งจุดหก ชัยภูมิ หนึ่งจุดเจ็ด เพชรบูรณ์ สองจุดสาม หล่มสัก หนึ่งจุดสอง นครไทย ห้าจุดเจ็ด สวรรคโลก สี่จุดหนึ่ง อุตรดิตถ์ สี่จุดเจ็ด สุโขทัย ห้าจุดหนึ่ง พิษณุโลก ห้าจุดสาม เชียงคาน สองจุดสอง น้ำสม สองจุดสาม เวียงจันทร์ สองจุดเจ็ด ภูเรือ หนึ่งจุดหนึ่ง เลย หนึ่ง นากลาง หนึ่งจุดหก อุดรธานี สองจุดสาม บ้านนาคำ หนึ่งจุดห้า บ้านดงสวรรค์ หนึ่ง กุฉินารายณ์ สอง มุกดาหาร หนึ่ง ยี่สิบเอ็ดนาฬิกามาเร็วเปลี่ยนกลุ่มฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ เชียงดาว สองจุดแปด พร้าว สองจุดแปด บ้านปางแขวง สิบจุดหนึ่ง ปางห้วยไร่ ห้าจุดแปด เชียงใหม่ สี่จุดหนึ่ง บ้านทามอน สองจุดหนึ่ง ลำพูน สองจุดหนึ่ง บ้านวังใหม่ สี่จุดสี่ งาว หนึ่งจุดสี่ พะเยา เจ็ดจุดเจ็ด วังเหนือ แปดจุดสาม แม่ใจ แปด บ้านโป่งนก สามจุดห้า พาน สี่จุดสาม หมู่บ้านป่าแดด สี่จุดห้า เชียงคาน เจ็ดจุดเจ็ด ท่าลี่ หกจุดเจ็ด ภูเรือ สามจุดสี่ เลย เจ็ด บ้านนาส้มโฮง สองจุดเจ็ด บ้านคอกวัว สี่จุดสาม บ้านวังเพิ่ม เจ็ดจุด สอง ชุมแพ เจ็ดจุดเจ็ด บ้านศาลาทอง สี่ เกษตรสมบูรณ์ แปด บ้านหนองดินดำ หก บ้านกุดชุมแสง เจ็ดจุดสี่ บ้านหนองรวกพัฒนา แปดจุดสาม บ้านท่านางแนว หก ชัยภูมิ เจ็ดจุดเจ็ด บัวใหญ่ หกจุดเจ็ด บ้านปลาง หกจุดหก ประทาย สองจุดสี่ นาคำ สามจุดห้า พยัคฆภูมิพิสัย สองจุดสี่ วาปีปทุม สี่ บ้านหัวขัว สอง สร้างคอม สองจุดสี่ เวียงจันทร์ เจ็ด และอุดรธานี สามจุดหก เที่ยงคืนโมเดลเปลี่ยน ฝนฟ้าคะนองในบริเวณพื้นที่ จันทบุรี สิบจุดหนึ่ง ขลุง แปดจุดหก ตราด สองจุดหก เดชอุดม สี่ อุบลราชธานี หนึ่งจุดห้า ปากเซ สี่จุดสาม ชานุมาน หนึ่ง มุกดาหาร สองจุดสาม สกลนคร หกจุดแปด ท่าแขก สี่จุดแปด นาว่า เก้าจุดสี่ บ้านธาตุ แปดจุดเก้า อุดรธานี สี่จุดเก้า บ้านนาคำ สาม บ้านดงสวรรค์ สามจุดห้า นากลาง สี่จุดห้า น้ำสม สี่จุดห้า เวียงจันทร์ สองจุดเจ็ด สร้างคอม สี่จุดหก พรเจริญ ห้าจุดแปด หลังจากนั้นก็ยังมีตกนะครับ แต่ปริมาณและการกระจายตัวของฝนลดลง ต่อไปนี้จะพาไปดูการพยากรณ์อากาศในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ สี่ถึงห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พยากรณ์อากาศในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้านี้นะครับ ภาคเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณแม่ฮ่องสอน เชียงใหม่ เชียงราย กำแพงเพชร สุโขทัย ตาก และพิษณุโลก อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากบึงกาฬ นครพนม สกลนคร มุกดาหาร อำนาจเจริญ นครราชสีมา สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคกลาง ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบ ส่วนมากอุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี และราชบุรี อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ฝนตกหนักบางแห่ง อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบหกถึงยี่สิบเจ็ด องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกรวมทั้งชายฝั่ง ฝนฟ้าคะนองร้อยละเจ็ดสิบ ตกหนักบางพื้นที่บริเวณนครนายก ปราจีนบุรี สระแก้ว ชลบุรี ระยอง จันทบุรี และตราด อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบแปด องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนองร้อยละสี่สิบส่วนมากเพชรบุรี ประจวบคีรีขันธ์ ชุมพร สุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศา จากลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ภาคใต้ฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองร้อยละหกสิบ ตกหนักบางแห่งบริเวณระนอง พังงา และภูเก็ต อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบหก องศา และสูงสุด สามสิบสองถึงสามสิบสี่ องศา ตั้งแต่จังหวัดพังงาขึ้นมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ตั้งแต่ภูเก็ตลงมา ลมตะวันตกเฉียงใต้ ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร ดังนั้นขอให้ท่านติดตามพยากรณ์อากาศ ประกาศคำเตือนอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินจะรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะอย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้แอดมินด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ